มีสนอยู่สองต้น สองต้น เมื่อวานว่าสิเก็บ ไปแต่เช้า
แดดมันเที่ยว
บ่ไปแต่เช้าเด้ ไปแต่เช้า ข้าวแต่ปลา
เขาจะเข้า
ก็เปล่า เปล่าขนาดต้นไม้ เปล่าไปอย่างดี
น้ำอะไรจ้ะ
เออ
ไม่น้ำอะไรดอก มันเป็นประปาบาดาล
คนใช้หลาย
คนใช้หลาย ประมาณแท่งก็ใช้ได้ เป็นความแบบนั้น
ง่าย กินน้ำมันเย็นก่อน
บ้านนอกอีสานเพิ่นสั่งก็ไม่ได้
แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเบิ่งมาแยง ให้กำลังแรงใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม มาครับ กินข้าวด้วยกัน ของไทยของลาวไปแล้ว ผสมไปเตะไปทั่วทิพย์แล้วพี่น้อง อากาศร้อนหลายก็ร้อนไหม้นั่นแหละ
อากาศของหลายก็ไปแนวต่างเลยพี่น้องเอ้ย
อากาศมันร้อน ฝนก็บ่ตก โอ้ย
ไปกินบ่ของแม่เฮาอะ
ฝนเดือนมิถุนาก็เลยฝนจั่งสิย้อยลงมา วันพืชมงคลสิเป็นแนวใด ฝนสิตกบ่ ถ้าเบิ่งกันพี่น้อง <laughs> น่าสิตกล่ะ ทุกปีเพิ่นก็ตกอยู่ มันร้อนแฮงปีนี้ ปีนี้ร้อนแฮงเลยพี่น้อง ยอมรับเลยว่าร้อนอีหลี ร้อนกว่าทุกปี พี่น้องร้อนบ่น้อ
พี่น้องบอกว่าอยู่นำกันก็สิฮ้อนนำกันบ่ตัว
ร้อนแล้วเนาะ ทางฝนตก
ฟ้ามันตกสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณบอกนวล บอกนวล บอกนวลนำกันนะพี่น้อง
กินมาสุอย่าง
มาโซเลกัน
มาเร็ว มาเร็ว มา
ขอบคุณมากๆครับ อิ่มเอาแม่สมนี่จะบ่มองเจ้าไปกินได้อล่ะ
ก็สิกินบ่
บ่จะบ่กินแล้วจะกินเป็นพอแล้วครับ มาครับมามามา กินให้พี่น้องเบิ่งกันนะบ่บ่เจ้ากินแซ่บบ่
แซ่บ
เจ้ามานั่งโคโซเบิ่งเขาเจ้าคือแท้
มันเป็นยังไงดอก
ยกถ้วยซดเลยบ่อย่างนี้
ไว้นี่สุกินยังต้องยกถ้วย แต่ว่าเนี่ย มองมันงามนะหวานหวาน
ว่าแล้วเนาะ ปีนี้บ่ทันได้กินมะม่วงกล้วยเลยครับ จะหามะม่วงกล้วยกิน
มันไม่ทอด
มะม่วงมันอืด
ฝนมาตก
มะม่วงก็บ่ค่อยหลาย เอาพี่น้อง อำลาพาจากอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ คำใดบ่สุภาพวาจาใดบ่ม่วนขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
กินฮอดพี่